สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลบพหุนามกันนะครับ สำหรับเทคนิคการลบพหุนามของคุณครูที่จะสอนในวันนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคการเปิดวงเล็บนะครับ ซึ่งเทคนิคการเปิดวงเล็บนั่นก็คือการแจกแจงลบเข้าไปให้ทุกพจน์ของตัวลบนั่นเองครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า แปด เอ็กซ์ ลบสาม นี่คือตัวตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นี่คือตัวลบใช่ไหมครับสำหรับเทคนิคการเปิดวงเล็บเราก็จะแจกแจงลบเข้าไปให้ทุกพจน์ที่เป็นตัวลบนั่นเองครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเปิดวงเล็บได้อย่างไรสำหรับตัวตั้งเราก็สามารถเขียนพจน์เดิมลงไปได้เลยนะครับ นั่นก็คือ แปด เอ็กซ์ ลบสาม นะครับ ต่อไปเราจะมาเปิดวงเล็บของตัวลบกันนะครับ โดยการแจกแจงลบเข้าไปให้ทุกพจน์นะครับ ลบไปเจอ สอง เอ็กซ์ ก็จะได้ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ ลบไปเจอลบหนึ่งก็จะเป็นบวกหนึ่งนั่นเองครับเมื่อเราเปิดวงเล็บเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็พิจารณาว่ามีพจน์ที่คล้ายกันหรือไม่นะครับ ซึ่งในข้อนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีพจน์ที่คล้ายกันอยู่สองกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มที่มีดีกรีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ x นะครับ แล้วก็กลุ่มที่มีดีกรีศูนย์ นั่นก็คือลบสามกับบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อเราเจอพจน์ที่คล้ายกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะดำเนินการโดยวิธีการดำเนินการเราจะเริ่มดำเนินการจากดีกรีสูงไปหาดีกรีต่ำนะครับ ซึ่งในข้อนี้เราก็มีดีกรีหนึ่งกับดีกรีศูนย์นะครับ เราก็เริ่มดำเนินการที่ดีกรีหนึ่งกันก่อนนะครับ ดีกรีหนึ่งของเราก็มี แปด เอ็กซ์ กับลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะนำแปดลบสองนะครับ ซึ่งแปดลบสองก็ได้หกนะครับ แล้วก็เติม x ลงไปนั่นก็คือ หก เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จไปแล้วนะครับ เราก็ไปดูพจน์ที่คล้ายกันพจน์อื่นนะครับ ซึ่งในข้อนี้ก็มีลบสามกับบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งลบสามกับบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับลบสองนะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ แปด เอ็กซ์ ลบสาม ลบกับในวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบสอง นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูการลบพหุนามในข้อนี้นะครับ โจทย์ของเราคือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ลบด้วยในวงเล็บ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ นะครับ เช่นเดิมนะครับ เราก็จะใช้เทคนิควิธีการเปิดวงเล็บนะครับ ตัวตั้งก็เขียนพจน์เดิมลงไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวลบนะครับ เราต้องแจกแจงลบเข้าไปให้ทุกพจน์ก่อนนะครับ ลบไปเจอ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองก็จะเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบไปเจอลบ สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นบวก สาม เอ็กซ์ นั่นเองครับ เมื่อเราเปิดวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็พิจารณาไปที่พจน์ที่คล้ายกันนะครับ ดังในข้อนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสอง คล้ายกันกับลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ และบวก สี่ เอ็กซ์ ไปคล้ายกับบวก สาม เอ็กซ์ นะครับ เราก็เริ่มดำเนินการที่ดีกรีสูงกันก่อนนะครับ นั่นก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง กับลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ซึ่ง สาม กับลบสี่นะครับ เราก็จะได้ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งลบหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เราก็เติม x กำลังสองเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ไปคูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เราจะได้ลบ x กำลังสองนะครับ เมื่อพจน์นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพจน์ที่คล้ายกันพจน์อื่นนะครับ นั่นก็คือดีกรีหนึ่งรองลงมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบวก สี่เอ็กซ์ กับบวก สามเอ็กซ์ นะครับ เราก็นำสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามารวมกันนะครับ ซึ่งบวก สี่ กับบวก สาม ก็จะได้เท่ากับบวก เจ็ด แล้วก็เติม x ลงไปนั่นเองนะครับ ดังนั้น คำตอบของ สามเอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่เอ็กซ์ ลบด้วยในวงเล็บ สี่เอ็กซ์ กำลังสองลบ สามเอ็กซ์ ในข้อนี้มีค่าเท่ากับลบ x กำลังสองบวก เจ็ดเอ็กซ์ นั่นเองครับ